จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อในโลกอนาคต มนุษย์โลกได้ก้าวเข้าสู่วิวัฒนาการอีกขั้น โดยการดึงคอมพิวเตอร์ AI ครับ ที่ปกติพวกมันจะมีชีวิตอยู่ในคอมพิวเตอร์ ออกมาโลดแล่นใช้ชีวิตได้อยู่ในโลกของความเป็นจริง เพื่อใช้งานต่างๆ นานาเยี่ยงทาสแต่มันก็มีข้อเสียสำคัญคือ สามารถทำแบบนั้นได้เพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้น เพียงแค่ไม่กี่นาทีก่อนที่มันจะสูญสลายไป แต่ถ้าว่า AI ตัวนั้นเนี่ยกลับรู้สึกว่าการที่มันถูกทำแบบนี้ มันไม่แฟร์สำหรับตัวเอง AI เริ่มมีความคิดมีความรู้สึกที่ต้องตุยซ้ำแล้วซ้ำอีก ถูกใช้งานแบบไม่รู้จบ จนกระทั่งมันมีความคิดว่าต้องการอยากจะเป็นไทจากบริษัทชั่วร้ายแห่งนี้ ด้วยการตามหาโค้ดลับ ที่สามารถเปลี่ยนตัวเขาให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิต AI ที่โลดแล่นในโลกของมนุษย์ได้ตลอดกาลสวัสดีครับผมมาโบทุกคนก็จะได้ฟัง สรุปในเรื่องหนังที่มีชื่อเรื่องว่า TRON ARES ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กับแอดมินคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว ไปฟังกันเลยครับ หนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาที่ห้องทดลองของบริษัทดิลินเจอร์ ชายผู้นี้มีนามว่าจูเลียน เขาเองนั้นสืบทอดธุรกิจการสร้างหุ่นยนต์จากบริษัทของครอบครัว โดยจูเลียนเองก็มีความทะเยอทะยาน มีความกระหายความสำเร็จสูงมาก และเขาเองกำลังสร้างบางอย่างที่จะเปลี่ยนโลกนี้ไปตลอดกาล โดยการเขียนโค้ดครับโฮโลแกรมกลางห้องแสดง และก็รหัสโปรแกรมนับล้านบรรทัดกำลังเริ่มต้นการรวมตัวกันกลายเป็นร่างกายที่เหมือนมนุษย์ทุกอย่าง แต่แท้จริงแล้ว เจ้าสิ่งนี้ครับคือหุ่นยนต์ AI ที่เขาสร้างขึ้นมาเป็นผลงานชิ้นเอกของบริษัทดิลินเจอร์ และหุ่นยนต์ตัวนี้มีนามว่าแอริสที่อาศัยอยู่ในระบบจำลองที่มีนามว่า The Grid โดย The Grid นั้นก็เป็นเหมือนโลกเสมือนของ AI จักรวาลคอมพิวเตอร์เต็มรูปแบบที่มีโครงสร้างเมือง มีหุ่นยนต์มากมายที่เขาสร้างขึ้นมาอยู่ในนั้น และบริษัทนี้เองครับก็มีคู่แข่งคนสำคัญก็คือ บริษัทเกมชื่อดังแห่งหนึ่งที่มีนามว่า Encom บริหารงานโดย Eve King CEO ผู้มีชื่อเสียงและมีความสามารถด้านเทคโนโลยีต่างๆ แต่ทว่าในตอนนี้ Eve King ครับเธอหายหน้าหายตาไปจากวงการ ไม่ยอมเข้ามาทำงานในบริษัทนานมาแล้ว เพราะว่าในตอนนี้เธอนั้นไปทำภารกิจลับบางอย่าง กับเซฟครับเพื่อนร่วมงานของเธอที่ไว้ใจ พวกเขาจึงออกเดินทางไปยังสถานีลับกลางภูเขาใน阿拉สกา มันเป็นสถานีที่ฟลินน้องสาวของเธอครับได้สร้างเอาไว้เมื่อนานมาแล้ว อีฟในตอนนี้ยังคงคิดถึงน้องสาวของเธออยู่ตลอดเวลา เพราะว่าน้องสาวคนนี้ครับมีความสามารถในการเขียนโค้ด AI และสร้างโค้ดที่สำคัญบางอย่างที่หลายคนนั้นต้องการมาก แต่ทว่าตอนนี้ตัวของฟลินเอง เธอได้จากโลกนี้ไปแล้ว อีฟจึงต้องมารับหน้าที่ในการบริหารตามหาโค้ดที่น้องสาวได้เขียนเอาไว้ ให้เจอให้ได้ ตัดภาพกลับมาที่บริษัทดิลิเจอร์กันต่อ จูเลียนครับได้ทำการเปิดตัวโปรแกรมสุดล้ำ มันคือเจ้าหุ่นยนต์แอริสที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็น Master Control Program หรือว่า MCP ซึ่งบอกเลยครับว่าการเปิดตัวของเขาได้สร้างความตกตะลึงให้กับผู้ร่วมหุ้นเป็นอย่างมาก เพราะว่ามันไม่ใช่เพียงแค่การ present แบบธรรมดาทั่วๆไป แต่มันเป็นการเสกเจ้าแอริสเข้ามาอยู่ในโลกของความเป็นจริง ผ่านกระบวนการที่มีนามว่า Digitizer มันคือการยิงแสงเลเซอร์ประกอบร่างออกมา ให้กลายเป็นหุ่นยนต์ของเจ้าแอริสที่มีลักษณะเหมือนกับคนจริงๆ ต่อหน้าต่อตาทุกคนครับ บอกได้เลยว่าแอริสในตอนนี้ได้ลืมตาอีกครั้งในโลกของความเป็นจริง ไม่ใช่ในโลกเสมือนอีกต่อไป เขาสัมผัสได้ถึงอากาศ ฝุ่นละออง รวมไปถึงเสียงหัวใจของตนเองที่เต้นอยู่ในร่างกายเทียม ต่อหน้าต่อตาทุกคน การเปิดตัวครั้งนี้ได้สร้างความสงสัยกับผู้ชมไปว่า มันมีโค้ดอัจฉริยะขนาดนั้น มั่นใจหรอว่าจะสามารถควบคุมเจ้า AI ตัวนี้ได้ มันอันตรายต่อมวลมนุษยชาติไปหรือเปล่า จูเลียนก็บอกไปตามตรงครับว่าบริษัทเขาคิดเอาไว้หมดแล้ว เราได้มีการออกแบบระบบการป้องกันมาตรการที่ดีที่สุด ไว้ใจได้เลย และการ present ของจูเลียนครับถูกใจผู้ถือหุ้นคนอื่นมากๆ เขาบอกว่าสิ่งนี้ครับอาจจะกลายเป็นสินค้าที่สร้างกำไรให้กับบริษัทของเขาอย่างมหาศาล และเมื่อการ present ได้ผ่านพ้นไป ผู้เป็นแม่ก็เข้ามาดุลูกชาย ว่าเขาทำอะไรลงไป ในเรื่องของความลับที่จูเลียนไม่เคยได้บอกใครต่อหน้าผู้ชมมาก่อน ซึ่งมันก็คือหุ่นยนต์ของเขาที่สร้างขึ้นมานั้น มันมีอายุได้เพียงแค่ 29 นาทีเท่านั้น ก่อนที่ทุกอย่างจะสลายไปทว่าตัวจูเลียนเองกลับเลือกจะโกหกผู้ถือหุ้นทุกคน เพราะว่าเขาเองก็มั่นใจว่าสามารถทำโปรเจกต์นี้ให้สำเร็จได้ มันคือ AI ในโลกของความเป็นจริง ที่ฉลาดเหมือนกับคนคนหนึ่งเลย แม้ว่าตอนนี้ขีดจำกัดอายุขัยของมันจะมีเพียงแค่ 29 นาที แต่เขามั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่า เขาสามารถหาโค้ดตัวนั้นเจอได้ โค้ดที่สามารถเปลี่ยนให้หุ่นยนต์ AI สามารถอยู่อาศัยในโลกของความเป็นจริงได้ตลอดกาลซึ่งผู้เป็นแม่ก็เตือนลูกชายไปว่า หากว่าเขาไม่สามารถทำสำเร็จได้ภายใน 6 เดือนแล้ว ทุกอย่างที่เราสร้างมาจะพังทลาย ถึงกระนั้นจูเลียนเองก็ไม่หวั่น เพราะว่าเขาได้เตรียมแผนการบางอย่างเอาไว้ และบอกกับแม่ไปตามตรงว่าไม่ต้องเป็นห่วง เขาจะทำให้สำเร็จได้อย่างแน่นอน ตัดภาพมาที่ทางฝั่งของอีฟคิงกันต่อ ที่เธอตอนนี้ครับมาค้นหาบางอย่าง อยู่ในสถานีเก่าๆใน阿ลาสกาซึ่งเควินฟินครับหรือว่าน้องสาวของเธอเคยสร้างไว้ในอดีต เพราะพวกเขาเองก็มีความเชื่อว่ามีรหัสลับบางอย่าง ที่ถูกเรียกว่า permanent code หรือว่าโค้ดถาวร ที่น้องสาวเคยสร้างไว้สำเร็จอยู่ที่นั่นอยู่ มันคือรหัสลับกุญแจสำคัญ ที่ทำให้สิ่งมีชีวิตในระบบดิจิตอลสามารถอยู่อาศัยในโลกของความเป็นจริงได้แบบไม่ถูกยกเลิกในเวลาที่จำกัด ไม่เพียงแค่มันสามารถทำให้ AI มีอายุได้มากกว่า 29 นาที แต่ทำให้ AI ตัวนั้นครับอยู่ได้ตลอดกาลโดยในระหว่างการค้นหาอีฟก็พบกับวิดีโอเก่าๆอันนึง มันก็เลยทำให้เธอคิดถึงน้องสาวอยู่ไม่น้อย จนกระทั่งการค้นหาผ่านไปได้พักใหญ่ สุดท้ายตัวเธอก็ทำสำเร็จค้นพบไฟล์ดิสที่เป็นโค้ดถาวรอีฟกับเซฟเองก็ไม่รอช้า เริ่มต้นการทดสอบจริงในทันที ผ่านเทคโนโลยี Digitizer ประกอบร่างต้นส้มครับที่เป็น AI ออกมาอยู่ในโลกของความเป็นจริง และทำการใส่โค้ดถาวรนี้ลงไป พร้อมกับจับเวลาถอยหลัง 29 นาที เพื่อดูว่าโค้ดนี้ใช้งานได้จริงๆหรือเปล่า ปรากฏว่าเธอนั้นสามารถทำได้ โค้ดถาวรนั้นมีอยู่จริง และสามารถใช้งานจริงได้อีกด้วย อีฟก็ไม่รอช้าสิครับ รีบจัดการนำโค้ดนั้นกลับไป นั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวกลับไปที่บริษัทในทันที ตัดภาพมาที่ทางฝั่งของแอริสที่อยู่ใน The Grid กันต่อบ้าง หลังจากที่มันรับได้เข้าไปสัมผัสในโลกของความเป็นจริงเป็นครั้งแรก มันก็เลยทำให้ตัวเขาค่อยๆ พัฒนาความคิดในหัวตนเอง เขาบอกว่าได้เจอผู้คนรู้สึกถึงอุณหภูมิ ที่โลดแล่นอยู่ในปลายประสาทร่างกายของเขา มันแตกต่างจากตอนนี้อย่างสิ้นเชิงเลยก็ว่าได้ ซึ่งไอความรู้สึกนึกคิดของตัวแอริสเนี่ย เขาเองก็จำเป็นต้องเก็บมันไว้ในใจ พยายามจะปิดบังไว้ต่อหน้าหุ่นยนต์ตัวอื่น โดยเฉพาะอาทีนาที่คอยจับผิดเขา แล้วรายงานจูเลียนอยู่เสมอ จนกระทั่งในวันต่อมาได้มาถึง บริษัท Encom เองก็มีงานเปิดตัวเกมใหม่ ซึ่ง CEO Eve King ในตอนนี้เธอได้ทำสิ่งสำคัญที่ตามหามาตลอด นั่นก็คือโค้ดถาวร และเธอกำลังเดินทางกลับไปที่บริษัท ส่วนทางฝั่งจูเลียนเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใด มีการป้อนคำสั่งให้แอริสแล้วก็ AI ตัวอื่น พยายามจะแฮ็กข้อมูลของบริษัท Encom อยู่เรื่อยๆ และติดตามความเคลื่อนไหวของ Eve เพราะคิดว่าฝั่ง Encom เนี่ยอาจเจอความลับบางอย่างเข้าแล้ว ซึ่ง AI ที่ได้รับคำสั่งได้มีการเจาะเข้าแกนสำคัญของเซิร์ฟเวอร์ Encom ดูดไฟล์ทั้งหมดออกมาครับ แต่บอกตามตรงว่าภารกิจนี้ก็ไม่ง่ายสักเท่าไหร่ AI ในโลก The Grid ของ Dillinger จะมีลักษณะสำคัญคือเป็นสีแดง ในตอนนี้กำลังเดินเข้าไปในฐานข้อมูลเซิร์ฟเวอร์ของ Encom ที่มีลักษณะเป็นสีน้ำเงิน และเมื่อมีการรุกรานทางระบบดิจิตอลเกิดขึ้นแบบนี้ ระบบการป้องกันข้อมูลต่างๆครับ ก็เริ่มต่อสู้กันอย่างเป็นทางการ ทางฝั่ง AI ของ Dillinger มันแข็งแกร่ง และมีกำลังที่สูงกว่ามาก ก็เลยสามารถเอาชนะระบบป้องกันของ Encom ได้อย่างไม่ยากเย็นนัก สุดท้ายก็ชิงไฟล์ไปได้สำเร็จ ซึ่งมันก็กระทบต่องานเปิดตัวของ Encom เอง เมื่อเซิร์ฟเวอร์ถูกทำลาย ในจังหวะที่งานเริ่มแบบพอดี ความผิดปกติก็เกิดขึ้น มีไฟดับเกิดขึ้นระหว่างการเปิดตัวเกม ทีมงานของ Encom ครับจึงรีบโทรแจ้งข่าวนี้ให้กับอีฟได้รับทราบ ว่าเซิร์ฟเวอร์ของพวกเราโดนแฮ็กเข้าแล้ว แต่อีฟก็บอกไปตามตรงครับว่าเธอไม่ซีเรียสแต่อย่างใด เพราะว่าในตอนนี้เธอได้เจอเข้ากับโค้ดถาวรแล้ว และกำลังเดินทางกลับไปที่บริษัท พร้อมกับให้ตัวของเซฟคุ้มกันเธอไว้ ในขณะที่ตัวเธอจะซ่อนโค้ดเอาไว้ข้างในเสื้อตนเอง ก่อนจะเริ่มต้นในการขับมอไซค์ออกไป ในขณะที่ทางฝั่งแอริสที่ได้ไฟล์เซิร์ฟเวอร์มาอย่างมหาศาล เขาจัดการสแกนข้อมูลทั้งหมด ได้เจอเข้ากับวิดีโอของอีฟกับน้องสาวด้วย มันได้ทำให้แอริสได้รับรู้ถึงความรู้สึกของคนต่างๆ มากมายจากคลังข้อมูลของ Encom และเขาเองก็เริ่มสัมผัสความรู้สึกของมนุษย์เป็นครั้งแรก จนมันก็มากขึ้นเรื่อยๆ และนั่นได้เปลี่ยนให้แอริสเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองขึ้นมา การสแกนไฟล์ครับเกิดขึ้นไปอย่างต่อเนื่อง จนสุดท้ายก็เจอเข้ากับพิกัดของอีฟคิงเข้าจนได้ และรู้ว่าเธอกำลังมุ่งหน้าไปที่บริษัทอยู่ จูเลียนก็เลยออกคำสั่งดึง AI ออกมาในโลกของความเป็นจริงอีกครั้งหนึ่งแอริสเริ่มต้นปฏิบัติการการออกล่า ในภารกิจที่ต้องชิงตัวอีฟคิงรับกลับมาที่เราให้ได้ เพื่อเค้นเอาโค้ดถาวรมาจากเธอ ภารกิจนี้มีเวลาเพียงแค่ 29 นาทีเท่านั้น ก่อนที่แอริสจะร่างสลาย และกลับคืนสู่ The Grid อีฟในตอนนี้ก็รู้ตัวดีครับว่าเธอต้องถูกตามล่าเป็นแน่ ก็เลยรีบซิ่งมอไซค์เพื่อหลบหลีกการตามล่าเช่นกัน บอกตามตรงครับว่าอีฟเองก็ค่อนข้างเป็นกังวล เพราะว่าสิ่งที่กำลังตามล่าเธออยู่ ไม่ใช่เพียงแค่คนธรรมดาทั่วๆไป แต่มันคือร่างดิจิตอลหุ่นยนต์ที่ประมวลผลได้อย่างว่องไว และมียานพาหนะเคลื่อนที่รับด้วยเลเซอร์อนุภาค แถมยังสามารถใช้เป็นอาวุธสังหารได้อีกด้วย และทำลายสิ่งกีดขวางได้อย่างง่ายดาย พวกมันขับขนาบข้างอีฟได้อย่างรวดเร็ว เธอจึงหลบไปอีกเลนหนึ่งครับเพื่อสกัดกั้น ตามด้วยการวางกับดักอาทีนาจนสำเร็จ และเมื่อเธอรู้ตัวไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ จึงหลบซ่อนตัวอยู่เพื่อถ่วงเวลาไว้ ก่อนจะใช้กับดักมอเตอร์ไซค์นั้นจัดการ AI จนตกลงไปข้างทางทว่ามันครับกลับฟื้นคืนชีพได้อย่างรวดเร็ว และมุ่งหน้ามาที่เธอครับเป็นเป้าหมายหลัก อีฟพยายามจะแฮกระบบมอเตอร์ไซค์คันนั้นของอาทีนาและขับมอเตอร์ไซค์คันนั้นหนีออกไปด้วยความเร็ว แต่สุดท้ายครับแอริสก็ตามเธอมาทัน แต่เวลาของ AI ในตอนนี้ก็ใกล้จะหมดเข้าไปทุกที ถ้าครบ 29 นาทีก่อนทุกอย่างก็จบ ในขณะที่อีฟกำลังอยู่ระหว่างการหลบหนี เธอก็ถูกแอริสและก็อาทีนาไล่ล่าเธอไปครับ จนไปถึงที่ท่าเรือ ไร้ซึ่งทางหนีอีกต่อไป ในจังหวะนั้นเองตัวอีฟก็ตัดสินใจหยิบแผ่นดิสออกมาครับ แล้วหักมันออก แล้วโยนทิ้งน้ำก่อนที่เธอจะถามหุ่นยนต์นี้ไปว่า พวกแกคืออะไรกันแน่ หุ่นยนต์จึงบอกไปว่าพวกเขาเนี่ยคือ Master Control แต่ว่าในตอนนี้เวลาของหุ่นยนต์ก็ใกล้จะหมด การไล่ล่ากำลังจะถูกบีบให้จบลง จูเลียนจึงสั่งการครับใช้แผน 2 นั่นคือการเอาตัวอีฟไปอยู่ใน The Grid โดยการสั่งให้ AI ครับใช้เลเซอร์ อุปกรณ์ทางเทคโนโลยีต่างๆ digitize หรือว่า teleport ให้ตัวของอีฟนั้นได้ย้ายไปอยู่ในโลกของดิจิตอลแห่ง The Grid นั่นเอง เพื่อให้เขานั้นสามารถเข้าถึงโค้ดถาวรผ่านตัวเธอโดยตรง แม่ที่เห็นว่าลูกชายทำเรื่องนี้อยู่จึงโกรธมาก เพราะอย่าลืมนะครับว่าทั้งโลกกำลังจับตามองพวกเรากันอยู่ ถ้าเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาแล้วล่ะก็ เราอาจจะสูญเสียซึ่งทุกอย่าง แต่จูเลียนเองก็ไม่สนใจ เขายืนยันคำเดิมครับจะทำตามแผนการเขาต่อ แอริสใช้เวลาพักใหญ่ ตรวจสอบไฟล์ที่เกี่ยวข้องกับตัวเธอ และพบว่าโค้ดถาวรครับไม่ได้อยู่ในไดรฟ์แต่อย่างใด แต่อยู่ในตัวของอีฟด้วย เขาจึงบอกกับหัวหน้าไปว่าถ้าสกัดข้อมูลโค้ดถาวรออกจากอีฟแล้วล่ะก็ มันทำได้ก็จริง แต่ข้อมูลที่ได้มาอาจจะไม่เสถียรร้ายที่สุดครับจะทำให้ตัวเธอนั้นจากไปได้ แต่จูเลียนเองก็ไม่สนใจ เขาสั่งการให้มีการสกัดโค้ดออกจากร่างกายนางเอกในทันที และกำจัดเธอทิ้งไปซะ ซึ่งมันก็เลยทำให้ตัวของแอริสเองไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่ เขาเองเริ่มตั้งคำถามกับคำสั่งที่ได้รับ และอยากจะทำตามความคิดของตนเอง แอริสก็เลยระงับการสกัดโค้ดเอาไว้ก่อน โดยบอกกับอาทีนาไปว่า หัวหน้าระงับคำสั่งของพวกเราไปชั่วคราว และใช้โอกาสระหว่างนี้ ยื่นข้อเสนอให้กับอีฟได้ฟังว่า เขาจะช่วยเธอออกไปครับ โดยแลกกับการที่ว่า เธอจะต้องส่งโค้ดถาวรให้กับตัวเขาในทันที และทำให้เขานั้นคงกระพันเป็นอมตะ เพราะแอริสก็เริ่มมีความคิดว่า เขาไม่อยากตกเป็นสินค้าของดิลิเจอร์ถูกใช้งานแบบนี้ไปตลอดกาลที่ต้องถูกขายต่อไปเรื่อยๆ แต่ทางฝั่งของโปรแกรมอาทีนาเธอก็เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นว่าแอริสทำบางอย่าง เธอก็เลยกลับมารายงานการขัดขวางคำสั่ง ที่พวกเธอเคยได้รับในการสกัดโค้ดออกมาจากตัวของอีฟ อาทีนาก็เลยได้รับคำสั่งใหม่ในทันที ในการกำจัดแอริสและให้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เธอคือ Master Control คนใหม่ ส่วนแอริสเองก็ย้ายมาอยู่ฝั่งกับอีฟแล้วเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าเขากลัวที่ตนเองจะต้องถูกขาย เป็นสินค้าให้กับบริษัทดิลินเจอร์ไปตลอด แอริสก็เลยต่อรองกับอีฟอีกว่า ถ้าเดินทางผ่านประตูโอนถ่ายไปแล้ว จะทำให้คืนสภาพของความเป็นจริงเหมือนกับก่อนหน้าที่เข้ามา จะช่วยให้เธอกลับบ้านได้ แต่ก็ต้องแลกกับการที่ว่าตัวเขาจะต้องมีชีวิตแบบจริงๆสักทีอีฟจึงตอบตกลง และเมื่อแอริสเริ่มรู้ตัวว่าอาทีน่ารู้ทันเขาแล้วเนี่ย ทั้งสองฝ่ายจึงเริ่มต่อสู้กันแอริสทิ้งอาวุธลงไปข้างล่างครับทำให้พื้น The Grid แตกกระจายออก และพวกเขาลอยเท้งเต้งในเซิร์ฟเวอร์ พร้อมกับการแปลงร่างเป็นยานพาหนะ เพื่อขับออกไปครับมุ่งหน้าไปยังประตูโอนผ่าน จะได้ออกไปจากที่นี่ จูเลียนก็เลยโกรธจัด สั่งการให้อาทีน่าครับขึ้นนำภารกิจทุกอย่าง เพื่อตามตัวแอริสและก็อีฟกลับมา ในขณะที่ทางฝั่งของบริษัทดีลินเจอร์เองในโลกภายนอกกำลังประสบกับปัญหาอย่างหนัก เพราะแอริสกับอีฟบุกเข้าจู่โจม พยายามจะหาทางหนีไปยังประตูโอนถ่าย จะได้ออกสู่โลกของความเป็นจริง จนในสุดแล้วพวกเขาก็ออกมาได้สำเร็จ เวลาแอริสจึงเริ่มนับถอยหลัง 29 นาทีสุดท้ายก่อนจะหายเป็นจุน อีฟรับปากกับแอริสว่าเธอจะต้องทำให้สำเร็จ ก่อนจะรีบขับรถตรงไปยังบริษัทในทันที ในขณะที่ทางฝั่งบริษัทดีเลเจอร์ก็พยายามจะส่งอาทีน่าครับและลูกน้องคนอื่นไปจัดการ เอาตัวอีฟกลับมา จะได้สกัดเอาโค้ดถาวรกลับมาให้ได้ อาทีน่าครับในฐานะ Master Control คนใหม่ ได้อุปกรณ์ที่ไฮเทคขึ้น แต่ก็ต้องมีเวลาในการใช้ชีวิตครับในโลกภายนอก 29 นาทีเช่นกัน ซึ่งในส่วนของอีฟและก็แอริสที่มุ่งหน้าไปยังบริษัทของเธอเองเนี่ยก็มีจุดประสงค์สำคัญก็คือ ต้องการใช้เครื่องมือครับที่มีเลเซอร์อนุภาค แต่ด้วยระยะทางและก็สภาพรถที่พวกเขากำลังขับอยู่แอริสที่กำลังคำนวณเวลากับความเร็วคร่าวๆ ก็คิดว่าไม่น่าจะไปทันเวลาอีฟจึงเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตครับเพื่อบอกพนักงานว่าเธอนั้นคือใคร เพื่อขอใช้มือถือแลกกับการจะโอนเงินคืนให้ เพื่อจัดการรับในการโทรหาเซฟ แล้วเจอกันที่เอ็นคอมภายใน 15 นาที และให้เซฟครับเอาเลเซอร์อนุภาคไปด้วย จากนั้นตัวของนางเอกจะเอารถที่เร็วกว่าของพนักงานไปขับต่อ ในช่วงนี้อีฟกับแอริสได้คล้องสายสัมพันธ์แบบไม่คาดคิด อีฟที่ต้องการโค้ดและแอริสต้องการความดำรงอยู่ ทั้งสองจึงร่วมมือกันอย่างไม่คิดชีวิต และทั้งคู่ก็เริ่มสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะตัวของแอริส เพราะว่าเขาเองได้เรียนรู้พฤติกรรมและความรู้สึก จากการสแกนข้อมูลของบริษัท Encom มาก่อนหน้า ก็เลยรับรู้ว่าแท้จริงแล้วอีฟสานต่องานของน้องสาวครับ เพื่อให้อยู่กับน้องต่อไป ไม่ได้ต้องการกำไรให้กับบริษัทแต่อย่างใด หรือว่าอยากทำธุรกิจอะไรขนาดนั้น เมื่อทั้งคู่ครับเดินทางมาถึงบริษัท Encom เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือ1 นาทีสุดท้ายครับ ก่อนที่แอริสจะสลายไป พวกเขาจัดการเซตอุปกรณ์ทุกอย่างให้เรียบร้อย ก่อนที่อาทีน่าครับจะเดินทางมาถึงอีฟจัดการรีบเปิดเลเซอร์ เพื่อทำให้กระบวนการทุกอย่างเสร็จสิ้นแอริสจะได้กลายเป็นอมตะสักที แต่ว่าเขาเองก็เลือกจะเปลี่ยนแผน ยอมสละตัวเองครับเพื่อกำจัดอาทีน่าต่อไป แต่เรื่องราวไม่คาดฝันมันก็ดันเกิดขึ้น เมื่อแสงเลเซอร์ได้สาดไปที่แอริส มันก็เลยทำให้ร่างของเขาได้เข้าไปในมิติของภวังค์ของโค้ดถาวร ในขณะที่ทางฝั่งอาทีน่าเองก็เข้ามาที่บริษัท อีฟพยายามจะวิ่งหลบครับ แต่ก็ถูกตามตัวเจอเข้าจนได้ ซึ่งเพื่อนของอีฟแต่ละคนก็ได้เข้ามาช่วยจนกระทั่งเวลาของอาทีน่ามันก็หมดไป AI จึงเริ่มสลาย ในขณะที่ทางฝั่งของแอริสในตอนนี้ เขาได้ถูกย้ายมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของยุค 80 และเขาเองครับก็ได้เข้ามาเจอกับโปรแกรมเมอร์รุ่นแรกของ Encom ผู้เคยสร้างรากฐานของ The Grid เมื่อหลายสิบปีก่อน ชายคนนั้นครับยังคงอยู่ในเครือข่ายราวกับจิตวิญญาณของยุคเริ่มต้น แอริสเองได้บอกเหตุผลของการมาที่นี่ของเขาครับ ไม่ใช่ว่าเพื่อต้องการอำนาจ หรือว่าชีวิตนิรันดร์แต่เขาต้องการมาช่วยเพื่อนที่ตกอยู่ในอันตรายมากกว่า ซึ่งคำตอบนี้ของแอริสได้ทำให้ชายยุค 80 คนนี้แน่นิ่งไป เขาเห็นสายตาของแอริสไม่ใช่เพียงแค่โปรแกรมธรรมดาทั่วๆไป แต่เขาคนนี้คือสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งที่มีเจตนา มีความรัก และยังมีความกล้าที่มากกว่ามนุษย์บางคนเสียอีก ก็เลยสามารถเอาชนะใจชายยุค 80 คนนี้ได้ เขาเลยจัดการรับส่งมอบโค้ดถาวรให้กับแอริสในทันที ซึ่งกระบวนการนี้นั้นเป็นมรดกแห่งการเชื่อมต่อระหว่างผู้สร้างและสิ่งถูกสร้าง แสงสีฟ้าได้ไหลผ่านร่างกายของแอริสในขณะที่เขายืนแน่นิ่งอยู่ท่ามกลางแสงของโค้ดที่เต้นระบำกว่าที่เขาจะรู้ตัวอีกครั้งครับ ในตอนนี้แอริสไม่ใช่เป็นเพียงแค่โปรแกรมในระบบ แต่เขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ได้รับการยอมรับ และพร้อมจะก้าวไปสู่โลกของความเป็นจริง ในขณะที่โลกภายนอกในตอนนี้บอกได้เลยครับว่าค่อนข้างวุ่นวายมาก จากการจู่โจมของอาทีนาและก็ AI ตัวอื่นเมื่อสักครู่นี้ มันก็เลยทำให้ทีมตำรวจของเมืองครับ เริ่มจะออกปฏิบัติการเพื่อให้การช่วยเหลือ ในขณะที่ข่าวเองก็แพร่กระจายไปว่า บริษัทดีดิเจอร์อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับการทำลายล้างครั้งนี้ ในการดึง AI ครับเข้ามาถล่มในโลกของความเป็นจริง ในขณะที่อาทีนาเองครับหลังจากที่เขาได้กลับ The Grid เธอได้มาตัวเปล่าไม่มีโค้ดถาวรแต่อย่างใด มันคือการทำภารกิจที่ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง ในขณะที่อีกด้านหนึ่งของบริษัท บอร์ดกรรมการได้ทำการปลดจูเลียนออกจากตำแหน่ง มันก็เลยทำให้ผู้เป็นแม่ของจูเลียนครับค่อนข้างโกรธมาก ที่ทำอะไรก็ไม่สำเร็จไปซะทุกอย่าง เธอเลยเข้ามาต่อว่าจูเลียนอย่างหนัก จนเกิดกลายเป็นการปะทะคารมครั้งใหญ่ อาทีนาที่สังเกตเหตุการณ์นี้แบบพอดี ก็เลยตัดสินใจครับ จัดการส่งแม่ของจูเลียน ไปคุยกับรากมะม่วงแทบในทันที ตามคำสั่งในหัวของเธอครับที่ได้รับมาก่อนหน้า คือการปกป้องและกำจัดสิ่งกีดขวางที่มาขวางทางจูเลียน เพราะว่าเธอได้ประมวลผลแล้วว่าคุณแม่คนนี้ครับเป็นสิ่งกีดขวางในภารกิจของเธอ จึงเลือกจะกำจัดทิ้งไป มันก็เลยทำให้จูเลียนเองเกิดความสติแตก ที่แม่ตนเองต้องจากไปก็เพราะว่าหุ่นที่ตนเองได้สร้างขึ้น และสถานการณ์ในตอนนี้ก็ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง มันก็เลยบีบให้เขาไม่มีทางเลือกมากนัก จัดการเริ่มต้นปฏิบัติการแผนใหม่ ที่จะมีความรุนแรงที่มากขึ้น และส่งอาทีนาครับกลับไปลุยงานอีกครั้งหนึ่งเพื่อแก้มือ ในขณะที่ทางฝั่งของทีมงานของอีฟก็คิดว่าหากระบบเซิร์ฟเวอร์ของ Dillinger ถูกทำลาย AI พวกนั้นน่าจะบุกข้ามมาไม่ได้อีกต่อไป พวกเขาจึงเริ่มแผนการเช่นกันครับ โดยการแฮ็กเข้าไปในระบบของ Dillinger เพื่อหาช่องโหว่บางอย่างให้เจอ โดยมีตัวของอีฟครับคิดวิธีในการใช้เลเซอร์ของอาทีนาเองนั่นแหละ เพื่อจะเจาะเข้าไป เพราะว่า Dillinger ใช้ระบบการเชื่อมต่อตรงแบบไร้สาย ถ้าซ่อมเลเซอร์ที่พังได้ก็จะสามารถแกะรอยไปยังต้นตอทำลายทุกอย่างจากภายใน ปิดตำนาน Dillinger ลงให้ได้ ตัดกลับมาที่ทางฝั่งของอาทีนากันต่อ ในตอนนี้กำลังรีบเดินทางกลับมา เมื่อเห็นเป้าหมายเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ไม่นิ่งนอนใจแต่อย่างใด จัดการใช้พลังเลเซอร์อนุภาครับล้อมรอบพันตัวขังอีฟเอาไว้ และจะพาเธอกลับไปยัง The Grid ให้ได้ แต่แอริสเองก็ได้เข้ามาขวาง เขากลับมาได้ทันครับ จากเซิร์ฟเวอร์ยุค 80 นั่น แถมในตอนนี้ก็มีโค้ดถาวรติดตัวไปแล้ว มันก็เลยทำให้ตัวเขาไม่สามารถสลายไป ทั้งอาทีนาและก็แอริสจัดการต่อสู้กันอย่างดุเดือด แบบไม่มีใครยอมใคร เป็นการต่อสู้ที่สูสีขั้นสุด สุดท้ายครับแอริสก็สามารถเอาชนะเธอมาได้ ส่วนทีมงานที่เหลือของนางเอกเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ของ Dillinger ได้สำเร็จ เริ่มต้นกระบวนการการทำลายเซิร์ฟเวอร์ จนมันก็พังทลายลง ร่างของอาทีนาในตอนนี้ครับใกล้จะสลายไปต่อหน้าต่อตาของแอริส ในขณะที่ CEO ของจูเลียนเองก็ถูกตรวจสอบพบว่ามีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันก็เลยทำให้ตัวเขาครับถูกจับกุม เตรียมความพร้อมจะถูกส่งตรงไปดำเนินคดีจนถึงที่สุด นี่ก็เลยบีบให้จูเลียนต้องใช้ไม้ตายสุดท้ายของเขาที่ได้เตรียมเอาไว้ในกรณีฉุกเฉินแบบนี้ครับ โดยการใช้คำสั่งคอมพิวเตอร์ transfer ตนเอง เพื่อดึงตัวเขากลับไปยัง The Grid ของตน หลุดจากการจับกุมไปได้สำเร็จ ส่วนอีฟกับแอริสก็ได้กลายเป็นเพื่อนกัน และวางแผนในการใช้โค้ดถาวรนี้ เพื่อจะเอาไปพัฒนากระบวนการต่างๆ เพื่อจะนำสิ่งที่มีประโยชน์ในโลกดิจิตอลไปทำประโยชน์ในโลกของความเป็นจริงให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นพืชที่ปลูกยากในพื้นที่ที่ทุรกันดารมะเร็งที่รักษาได้ยากครับ พวกนี้ระบบดิจิตอลนั้นคือกุญแจของการรักษาทั้งหมด จนกระทั่งวันเวลาได้ผ่านเลยไปอีฟได้รับโปสการ์ดของแอริสที่บอกว่าตอนนี้ครับเขากำลังจะไปรู้จักกับโลกภายนอก เรียนรู้และใช้ชีวิตต่อ สักวันหนึ่งหากถึงวันที่ต้องเปิดตัวจริงๆ ไม่แน่ในวันนั้น มนุษย์ส่วนใหญ่ครับอาจจะเรียนรู้ในการอยู่ร่วมกันกับ AI ในชีวิตจริงก็เป็นได้ ในขณะที่ทางฝั่งจูเลียนเองที่หลุดมาอยู่ในโลกเซิร์ฟเวอร์ของ Dillinger ที่ตอนนี้ครับก็ถูกทำลายจนสิ้นซากแล้ว เขาในตอนนี้เจอเข้ากับวัตถุบางอย่างใน The Grid และเขาได้หยิบมันออกมาครับ เริ่มต้นกระบวนการการแปลงร่าง เปลี่ยนแปลงสภาพใหม่ในทันที นี่ก็เลยเป็นการบอกเราคนดูอย่างเราว่าภัยร้ายของระบบ AI ในตอนนี้ยังคงไม่หมดไปแต่อย่างใด แต่มันกำลังฟูมฟักเพื่อรอการกลับมาอีกครั้งอยู่ทว่าเรื่องราวทั้งหมดก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้เสียก่อน ทีนี้มาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้างครับ หลังจากเรื่องราวในหนังเรื่องนี้ได้จบไป ประเด็นที่น่าสนใจสุดก็คงไม่พ้นเรื่องของเจ้าหุ่นยนต์ AI ที่มีนามว่า Ares นั่นเองครับ อย่างที่เรารู้กันดีว่า Ares เนี่ย การที่มันถูกตั้งชื่อนี้ขึ้นมา นั่นก็เป็นเพราะว่าคำว่า Ares เป็นชื่อของเทพเจ้าองค์หนึ่งของกรีกที่เป็นเทพแห่งสงคราม ซึ่งบริษัทของพวกตัวร้ายก็ต้องการใช้ Ares ในการทำภารกิจต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการจู่โจม นี่ก็เลยกลายเป็นที่มาของชื่อนี้ครับ ซึ่งถ้าพูดกันตามตรงมันก็คือเทคโนโลยี ในการประยุกต์ใช้สิ่งมีชีวิตในโลกของเสมือน มาประยุกต์ใช้ในโลกของความเป็นจริง โดยมีเจ้าโค้ดลับสู่ความเป็นอมตะเนี่ยเป็นตัวกลาง ในการเชื่อมระหว่างโลกทั้งสองฝั่ง ซึ่งบอกได้เลยครับว่าการค้นพบในครั้งนี้เป็นการค้นพบที่ใหญ่มากๆ ถ้าเทียบจากใน TRON ภาคแรก เพราะว่าใน TRON ภาคแรกเนี่ยเนื้อหาก็ไม่ได้มีอะไรที่มากมายขนาดนั้น เพียงแต่ว่าเป็นการค้นพบสิ่งสำคัญก็คือ มนุษย์โลกสามารถย้ายไปอยู่ในโลกดิจิตอลได้ ซึ่งในหนังภาคนี้ก็ทำตรงกันข้ามกัน ก็คือดึง AI มาอยู่ในโลกของความเป็นจริงแทน ซึ่งการที่มนุษย์สามารถทำแบบนี้ได้ ก็เลยมีคนเริ่มจะนำมาประยุกต์ใช้กับในด้านอื่นๆ เช่นในด้านการแพทย์ โดยการเอาสมุนไพรบางชนิด หรือว่าสารเคมีบางอย่าง ที่มีต้นกำเนิดในโลกของดิจิตอลสกัดออกมาอยู่ในโลกของความเป็นจริง และนำมันไปสู่กระบวนการสร้างยารักษา สำหรับโรคที่ไม่มีวันรักษาได้อย่างโรคมะเร็ง การค้นพบในครั้งนี้ก็ทำให้มนุษย์โลกในโลกของความเป็นจริง อาจจะมีชีวิตที่ยืนยาวมากขึ้น และไม่แน่นะครับว่าถ้าคนเราย้ายตัวเองไปอยู่ในโลกดิจิตอลแล้วแต่ก็ ความแก่ชราที่ดำเนินอยู่ในแต่ละวันของแต่ละคน อาจจะหยุดชะงักลง และคนคนนั้นอาจจะเป็นอมตะในโลกของดิจิตอลหรือเปล่า อันนี้น่าหาคำตอบต่อมากๆเลย เพราะผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าใน TRON ภาคต่อไปหากว่ามันมีเกิดขึ้นมา มนุษย์กับ AI ครับจะสามารถเข้าออกโลกของแต่ละคนได้ดังใจนึก เหมือนกับเป็นสะพานข้ามเมืองทั้งสองฝั่งอะไรแบบนั้น ถ้าในภาวะปกติมันก็คงดีอยู่แหละ ทุกฝ่ายสามารถเกื้อกูลซึ่งกันและกัน แต่จะเกิดอะไรขึ้น หากว่ามีความขัดแย้งบางอย่างเกิดขึ้นมา ระหว่างมนุษย์กับ AI เมื่ออีกฝ่ายจะได้ประโยชน์จากอีกฝ่ายที่มากกว่า และนี่อาจจะนำไปสู่สงคราม ที่มวลมนุษย์ไม่อาจจะเลี่ยงได้ และใครจะเป็นฝ่ายได้ครองโลกเป็นฝ่ายต่อไป อันนี้น่าติดตามต่อมากๆเลย หากเกิดสงครามระหว่าง AI กับมนุษย์ขึ้นมาจริง มันอาจจะเหมือนหนังเรื่อง Terminator ก็ได้สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน กราบสวัสดีครับ